อาหารง่ายๆจ้ะวันนี้ สวัสดีจ้ะวันนี้จะว่า ทำอาหารให้พ่อบ้านด้วยจ้ะ สิ่งแรกเขาก็สิมา จัดการหั่นมันฝรั่งก่อนด้วยจ้ะเอาไปต้ม ต้ม ผสมกับ เอ่อหัวแครอทด้วยจ้ะ ชิ้นใหญ่ๆหน่อย ส่วนแครอทเขาก็ ตัดชิ้นใหญ่ๆเหมือนกันเลยจ้ะ เอาไปเขาสิ เอาต้มกับมันฝรั่ง มีดอันนี้มันคมเลยจ้ะ คันบ่ระวังนี่กินมือเขาเลยเด้อนี่ ชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ก็ว่ากันไป โอเคจ้ะ เราก็จะเอาไปต้ม ก็ ก็สิได้มันฝรั่งแล้วก็สิได้ผักเป็นแครอทนะจ้ะ วันนี้จะทำเอ่อ หมูลมควันเนาะ กินกับซาวาเคา เป็นผัก กะหล่ำดองเยอรมันนั่นแหละจ้ะ ผักเปรี้ยวๆ โอเค เกลือนะจ้ะ ประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีก็ เปื่อยแล้วจ้ะ แต่แครอท มันกรุบกรุบสักหน่อยก็ไม่มีปัญหา ส่วนกะหล่ำนี่ด้วยจ้ะกะหล่ำดอง หรือว่าซาวะเขาเนี่ยเนาะ อันนี้ ดองเองด้วยจ้ะทำเอง แต่ว่า หมูลมควันนี่เนาะซื้อมาจ้ะ ก็วันนี้ก็จะเป็นอาหารง่ายๆสักหน่อย ก็บ่ถือได้ล่ะ แปดยูโร สองสี่หกแปด มันอัดมาจังกูเลยได้นี่ หมูตัวนี้ได้จ้ะหมูลมควันตัวนี้ได้จ้ะ เอามาย่ำ ก็อร่อย ย่ำใส่ผักเยอะๆผักหลายๆชนิด สิแซ่บแล้วก็อร่อยทั้งแซ่บทั้งอร่อยอันเดียวกันนั่นแหละจ้ะ มาส่วนที่ต้องใส่ด้วยจ้าก็จะมีแฮมหลอดเนาะเป็นแฮมลมควันจ้ะ ก็ซื้อมากินแล้วมันแข็ง กินบ่ไหว ก็เลยจะเอามาผัดใส่ เอ่อ ซอสขาวเนาะจ้ะแล้วก็ มีหอมหัวใหญ่ แล้วก็มี หมูลมควันจ้ะก็ประมาณนี้แหละจ้ะ ตอนนี้ก็มันกำลังเดือดปุบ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 อยู่ แล้วเราก็สิมาจัดการ ผัดซอสขาวก่อน อันนี้เป็นเนยเลยจ้ะ หรือว่าพุตเตอร์ก็ได้ พุตเตอร์บัตเตอร์ ผัดให้หอมเลยเด้อจ้ะ เป็นพริกไทยดำเลยจ้ะเป็นเม็ดๆนี่แหละ ใส่เข้าไปเพื่อความหอมจ้ะ ผัดจนหอมเลยเด้อจ้ะ หอมเลยจ้ะ วันนี้เราก็จะเอาผักสวาคองใส่ลงไปเลย โอเคจ้ะ ไม่ต้องปรุงรสอย่างเลยนะจ้ะ เอาแค่ให้ผักเดี๋ยวมันห่อนให้มันสุก ก็เป็นอันใช้ได้แต่ตอนนี้ก็ ยังไม่ทันเรียบร้อยหรอกจ้ะ แต่ลงปรุงไม่ต้องไปปรุงอย่างแล้ว สุกเลยจ้ะ เทน้ำออก โอเค ทอดหมูด้วยจ้ะ หมูลมควัน ใช้เนย แบบนี้ละจ้ะไม่ได้เห็ดอาหารฝรั่งเนาะ หลายหม้อหลายไห เดี๋ยวจะหน่อยก็สิเป็นน้ำซอส หม้อต้มมันหม้อผัก หม้อทอดแล้วก็หม้อ น้ำซอสอีก ไฟอ่อนๆจ้ะ เพราะว่าถ้าเช้าว่าเขาแล้วจ้ะมาผัดแบบนี้มันสิบ่เละออก เฮ็ดจังได๋ก็บ่เละ ประมาณนี้ก็ใส่ได้ละจ้ะ หอมเนยจ้ะ ตักออกจ้ะ ทำซอสนะจ้ะ ซอสราด ก็ผัดให้มันหอมคือเก่าเลยจ้ะ เอาเบียร์นี่แหละใส่ เค็ดชอบสักหน่อยจ้ะ เป็นผงกะหรี่เด้อ น้ำตาลทรายจ้ะ ตรงมันเข้มข้นไปได้หรอก เพราะว่าอาหารที่เฮ็ดขึ้นมาเด้อบ่ว่าสว่าเขา คือว่าหมูน่ะรสชาติจัดจ้านหมดแล้ว อร่อยแล้วจ้ะ มา มีกระเทียมป่าอยู่นิดนึง ใส่เข้าไป แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็จะมาจัดจาน ให้พ่อบ้าน ปิดไฟจ้ะ โอเคจ้าวันนี้ก็เป็นอาหารเรื่องมากเนาะหลายถ้วยหลายซ้ำหลายกระทะก็เป็นอันบัดเสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้า นี่จ้า เป็นมันฝรั่งต้มกับแครอทแล้วก็เป็น หมูจ้ะ หมูราดซอสมะเขือเทศแล้วก็มีซาวเขา ง่ายๆแต่ก็อร่อยจ้ะ คิดว่าง่ายก็ง่ายเด้อจ้ะคิดว่ายากก็ยาก ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้ะ